กูยกธงขาวไอ้สัสเอ้ยทางทางดีทางดี ทางทางอะดีแต่กูไม่ดีแล้ว มันยังไม่ออก
มาแล้วมาแล้ว
สวัสดีครับ พบกับทริป สามวันสองคืนตะลุยเหมืองปิล็อกกันนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่มีนาคาเฟ่ครับ ใครที่จะไปเที่ยวเหมืองปิล็อกนะครับ ก็สามารถตอนเช้าแวะมาที่มีนาคาเฟ่นะครับ เพื่อมาซื้อกาแฟกาแฟมาชาร์จพลังก่อน เตรียมพร้อมที่จะ ขับ ขึ้นไปที่เหมืองปิล็อกกันนะครับ ตอนนี้ เก้าโมงเก้าโมงครึ่ง
เก้าโมงครึ่งครับ
เดี๋ยวเราจะไปไหนกันต่อเราจะไปไหนกันต่อ
เดี๋ยวไปต้นจามจุรีสแควร์ต่อ
จุรีสแควร์อะไรแล้ว
จามจุรีสแควร์เหรอ
ใช่ต้นจามจุรีตรงนี้ตรงนี้อยู่ตรงนี้
อยากรู้เป็นยังไงเดี๋ยวรอดู
เออมันอยู่ใกล้ๆกับไอ้มีนาคาเฟ่คือคนที่มาเที่ยวมีนาคาเฟ่ก็สามารถที่แวะไปเที่ยว ต้นจามจุรีได้ หรืออีกชื่อหนึ่งคือจามจุรีสแควร์ เอ้าเอ้านี่มาไงครับเนี่ยนี่มาไงครับเนี่ย
challenge challenge
ทำไมทำไม่ได้วะ
ได้ครับ
ครับ
มาคุณมาการรอบที่อะไหรแล้วครับเนี่ย
เป็นสิบแล้วมั้งไม่รู้จำไม่ได้
อ๋อ เมืองกาญนี่ชอบชอบอะไรเมืองกาญ
ธรรมชาติ
ธรรมชาติใช่ไหม มาเมืองกาญแล้วคิดถึงอะไร
ป่าเขาน้ำตก
อ๋อ นึกว่าคิดถึงเขาชนไก่ ตอนนี้เป็นระหว่างทางครับที่กำลังจะไปหมู่บ้านปิล็อกนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะรออยู่ในปั๊มปตทแวะเติมน้ำมันก่อนที่จะขึ้นไปกัน
ไปดิ
เอาไป
ไม่เราจะจ่าย
<laughs> มึงรู้ไหมว่า ตอนนี้ ความฝันในชีวิตกูอะ แม่งสำเร็จไปหลายอย่างมากนะเว้ย
เออ
นั่นเป็น นั่นเป็นเหตุผล ที่ทำให้กูอ้วน
เหรอ
เพราะว่าตอนนี้กูอยู่ไปแบบว่ากิน แล้วก็มีความสุขกับการกินไปวันๆที่สำคัญสุดตอนนี้คือเพิ่งสำเร็จเลย ได้เห็นลิเวอร์พูลเป็นแชมป์
To end. Champions again!
ในที่สุด
นึกว่า
วันนี้พวกมึง ไอเด็กผี มึงก็ล้อกูไม่ได้แล้วนะ ถ้าใครมา อีต่องนะครับผมแนะนำว่าให้พักผ่อนมาให้เต็มที่ นะครับ แล้วก็เตรียม รถเตรียมราให้ดีนะฮะเตรียมร่างกายให้ดี
เช็ครถ เช็คสภาพรถ เช็คล้อ
ใช่ให้ดีนะฮะ
เช็คยางให้เรียบร้อยนะครับ
ใช่ฮะจะได้มา ได้คล่องแคล่ว กู พุ่งตรงเลยนะ คือถ้าโค้งเยอะกว่านี้สงสัยต้องให้กูอ้วกแล้ว กูจะอ้วกแล้วครับ อ้วกแล้วครับ
ทางเป็นยังไงบ้างฮะ
ทางสุดตีนโอ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย ทางสุดตีนมากครับตอนนี้ ซีดแล้ว ปากกูซีดแล้ว ก็ เหมืองปิล็อกนะ เหมืองปิล็อกเนี่ยมันเป็นเหมืองเก่าในยุคหนึ่งของประเทศไทยมันมันมีช่วงที่ ธุรกิจเหมืองแร่เฟื่องฟูมากอะไรเงี้ยแล้วก็ตอนนี้มันคือมันเลิกกิจการกันไปหมดแล้วตรงนี้มันก็เลยเป็นเหมืองเก่าเหมืองร้างทิ้งร้างอะไรเงี้ยแล้วมันก็จะมีหมู่บ้านที่อยู่ตรงเหมือง ชื่อหมู่บ้านอีต้อง อีตอง
อีตองอีตอง
อีตองโอเคเออซึ่งหมู่บ้านนี้มันก็จะมีบ่อน้ำอยู่ บ่อน้ำใหญ่ๆอยู่กลางหมู่บ้านอะไรเงี้ยก็เป็นหมู่บ้านเล็กๆอะไรเงี้ยแล้วก็อากาศจะค่อนข้างดีบรรยากาศดีมากอะไรเงี้ยครับมันก็ตอนนี้ก็จะเป็นแบบสถานที่ท่องเที่ยวให้แบบนักท่องเที่ยวได้มาเที่ยวกันมี โฮมสเตย์มีเกสต์เฮาส์อะไรอยู่อะไรพวกนี้
กางเต็นท์ได้ด้วย
กางใช่ก็กะสามารถมากางตรงกางเต็นท์ได้สำหรับคนที่แบบว่าอยากเป็นสายแบบ camping เดินป่านู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
มีจุดขึ้นไปดูพระอาทิตย์ตก
อ่าใช่ขึ้นโอ้แต่ตอนนี้ขึ้นมาแล้วครับ ขึ้นมาแล้วครับ
อะไรขึ้นครับ
ก๋วยเตี๋ยวตอนกลางวัน ขึ้นมาแล้วก็เส้นทางมันค่อนข้างจะลัดเลาะ คือไม่แนะนำให้เอารถเก๋งยิ่งเป็นพวกรถโหลดเตี้ยอะไรเงี้ยมาไม่แนะนำนะ ให้เอารถแบบ เอ่อเครื่องดีเซลหรือว่ารถกระบะหรืออะไรเงี้ยมาน่าจะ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 ดีกว่าอะไรเงี้ยเออ จะได้ขึ้นไม่ไม่ยากมาก
แต่ว่าคืนคืนแรกนี่เราไปนอนกันที่อีปู่นะเหมือนกัน
นอนที่ไหนนะครับ
อีปู่
อีปู่
มันจะอยู่ตีนทางขึ้นปิล็อก
อ่าแล้วรู้รู้สึกรู้สึกว่าจะอยู่ติดริมน้ำด้วยใช่ไหมครับ
ทางขึ้นหมู่บ้านอีตอง ใช่เพราะว่าเราเราไปเจอที่กลางเต็นท์
อืม คืนนี้เราจะกางเต็นท์กันแล้วอ่ะ เราจะทำกับข้าวกินกันเองด้วย เออ ก็เดี๋ยวดูกัน
เรามี วันนี้นะครับ เรามีเชฟและตากล้องส่วนตัวของทริป รอดูอาหารของคืนนี้กัน
เมื่อกี้มีเสียงอะไรครับผม เสียงอะไรครับ
ไอ้เหี้ยกูยกทองขาวไอ้สัส
เสียงทองขาวแล้วเหรอ
กู ไอ้สัสเอ้ย เอ้ยทางทางดีทางดี ทางทางอะดีแต่กูไม่ดีแล้ว
สี่โลสิบสี่โล
อืม
ยี่สิบสี่โลเองชนแป๊บเดียว
มึงเมาเพราะมันโยกหรือมึงเมาว่าตกตกหลุม
กูเมาเพราะมัน ถ้าเจอเวิร์ก ที่พักจอดก็จอดเถอะไอ้สัสน้ำตากูไหลแล้ว มัน
ไอ้เหี้ยตากูไหลเป็นไง
มันมาแล้วครับมันมาแล้ว
ไอ้เหี้ยตลก
ก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวกูไอ้เหี้ยแคบหมูไอ้เหี้ยเสียดายด้วยนะไอ้เหี้ยแดกเยอะไม่ใช่อะไรลูกกินเพื่อนอีกไอ้เหี้ย เสียดายมากเลย
เหี้ยน้ำตาไหลเลยขำ
ตลกแรงนะเฮ้ยเพื่อนจะอ้วก เฮ้ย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 หนทางของกู
เป็นไงเป็นไงบ้างเนี่ยตอนนี้
แย่มากกูอยากอ้วก
ตอนนั้นคือเขาช้างเผือก
มันยังไม่ออก
ตอนนั้นคือเขาช้างเผือก
โอ้ยมาแล้วมาแล้ว
ตอนนี้ดีขึ้นแล้ว ตอนนี้พักอยู่ที่จุดพักรถกมสิบห้า
เปิดตัดสกินนี้แล้วเหมือนคุณลุงมาก
กูไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวไปรีบไปดีกว่าเดี๋ยว
ไม่ต้อง ไม่ต้องคิดอะไรมากเลยดูสภาพฝั่งนู้นนะครับ
เดี๋ยวรีบไปดีกว่า เดี๋ยวเราไม่กางตรงกางเต็นท์เลยอีกปะ ไปครับ
แล้วดูฝนฝั่งนู้นลงมาแล้ว
ไปไปไป
คิดออกใช่ไหม
เรียบร้อยแล้วครับหนึ่งศพ
แล้วก็รอดูคืนนี้อีกทีนะครับ ว่าจะเป็นศพซ้ำเติมไหม
<laughs>
ไม่ยอมไม่ยอมเสียง
ถึงแล้ว
โอ้ย สุดยอดเลย สวยมากครับ ตอนนี้ผม
แล้วสภาพมึงอ่ะเป็นยังไงบ้างตอนนี้
ขอพักฟื้นสัก สิบห้าที
ให้สิบนาที
ปวดหัวมากเลย
กิน
สิบแปดก็โอเค ทำอะไรอยู่ครับ
กำลัง เพิ่งย้ายเต็นท์เสร็จครับ แล้วก็กำลังตอกสมอบกใหม่ เพราะว่าฝนตกนะครับ นี่เราเพิ่ง กางเต็นท์กันเสร็จก็ตอนตอนนี้เวลาประมาณเอ่อ หกโมงกว่าๆนะครับ ก็ฝนโปรยปลาย กางเต็นท์กันท่ามกลางสายฝนเลย นะครับ พร้อมกับเอ่อ กางเต็นท์ริมลำธาร ไป เดี๋ยว ผมพาไปดูลำธาร นี่บรรยากาศโคตรดี ดูแบบนี่ดูดูตรงนี้ครับดูตรงนี้นี่อ่า อยู่กลางหุบเขา นะ ตอนนี้ฝนก็ลงนี่ดูดูดูนี่คือตอนนี้น้ำมันจะขุ่นนิดนึงเพราะว่า ฝนมันเพิ่งตกแต่ดูดูความใสครับขนาดมันเพิ่งตกอ่ะดู ใครที่แบบว่ามาหมู่บ้านอีต่องมาที่ลานกางเต็นท์ก็ได้นะครับ ที่จริงลานกางเต็นท์แบบว่าที่มี มีเอ่อหลังคาอะไรเงี้ยก็มีนะครับ ไว้แบบกันฝนโดยเฉพาะอะไรเงี้ยแต่เราอยากได้แบบ feel ใกล้ชิดธรรมชาติ ก็ได้ใกล้ชิดเต็มที่เลยเปียกชุ่มฉ่ำ <laughs> เปียกชุ่มฉ่ำตั้งแต่ทั้งผมทั้งตากล้อง
ครับชิดใกล้
<laughs> ทุกคน <laughs> ไปตอนนี้เรา มี แบ่งเป็นกรุ๊ปนะกรุ๊ปกางเต็นท์สร้างบ้านกับกรุ๊ป ทำครัว อาหารเย็นคืนนี้เดี๋ยวไปดูกรุ๊ปทำครัวกันว่าเขาทำอะไรให้เรากินกันเย็นนี้ เดี๋ยว อันนี้ ห้องครัวของเรานะครับโอ้ยกิน นี่ครับ เชฟของเราคือตากล้องเรานั่นเอง อันนี้เมนูอะไรครับ
สเต็กเนื้อ
สเต็กพริกไทยดำท่ามกลาง
สเต็กเนื้อพริกไทยดำคลุกหมอก
โอ้ยเฮีย
หน้าตา
หน้าโรคจิตมากเลยครับ คือเป็นหน้าโรคจิตนะฮะ กินได้ใช่ไหมครับ
ไม่ต้องกินก็ได้ครับ
ไม่ต้องกินนะไม่ต้อง
มาแช่เย็นผ่านลำธาร นะสไตล์ธรรมชาติ นะแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวผมเดี๋ยวมัดปากถุงแล้วก็เอาหินมาวางกันไว้ไม่ให้มัน หายนะ อันนี้ก็เป็นเครื่องดื่มพวกน้ำ สมุนไพรต่างๆ นะครับที่ไว้กินคืนนี้จะได้หลับสบายอะไรอย่างนี้นะ เดี๋ยวสัก เอ่อกี่โมงดีประมาณสัก ทุ่ม ทุ่มสองทุ่มนะทุ่มหนึ่งประมาณกำลังดีเดี๋ยวเรา ค่อยมา ทำทำให้มันหายไปกันไป เพื่อนๆที่แบบว่าเออชอบการท่องเที่ยวสไตล์เนี้ยมาอุดหนุนนะครับเอ่อชาวบ้าน ที่เขาเปิดเที่ยวแบบนี้อะไรเงี้ยจริงๆอันนี้คนละเท่าไหร่
ร้อย
คนละร้อยอันนี้คือแบบเราเอาเต็นท์เอาเต็นท์มาเองเอาทำอาหารอะไรได้อะไรเงี้ยป้าเขาก็แบบเออดูแล
เอาเต็นท์มาเอง
ไอ้พวกกาวชงกาวชีสอะไรเงี้ยเขาก็แบบช่วยเหลือเราอะไรเงี้ยครับก็จริงๆราคามันถูกมากอะไรเงี้ยกับการที่เราแบบเออเราได้อุดหนุน ชาวบ้านโดยตรงอะไรเงี้ยมันก็เป็นการแบบเออท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ ตอนนี้เวลาประมาณเอ่อ ทุ่ม ใช่ป่ะทุ่มประมาณทุ่มทุ่มครึ่ง
ดูเวลาไม่เป็น
เอ่อ ตากล้องเราครับ เซียนท็อป แม่งนึกไงไม่รู้มานั่งดิกาแฟเวลานี้แล้วแม่งจะนอนกี่โมง คัดคัดค้านคัดค้านแล้วแม่งบอกว่าคุณนอนได้คุณนอนได้เดี๋ยวกูจะรอดู ไอสัตว์นอนเต็นท์เดียวกับกูด้วยไอ้เหี้ย คิดยังไงของแม่ง ตอนนี้เก้าโมงครับ ยังไม่ได้แดกข้าว <laughs> ทำอยู่ทำอยู่ เอ้ย ลืมเลย
ว่า
มันทริปนี้เรามีสปอนเซอร์นะ
อ๋อครับครับครับนี่
อันไหนเตอร์เตอร์มาโชว์ที่ขายของ ไส้กรอก เอ เอฟ เอ็ม
เป็นข้าวต้มมัด ไส้กรอกสอดไส้ชีส
อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ของ
ผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับของไส้กรอก เอ เอฟ เอ็ม
เฮ้ยมันอร่อยนะ